เพราะชีวิตของเราทุกคน หากพูดในหลักตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธศาสนานั้น เด่นไปทางด้านปัญญา แต่พระพุทธองค์กล่าวว่า ปัญญานั้นมีสองด้านเช่นกัน คนทางโลกทั่วไปที่ยังไม่มีใจใฝ่ธรรม เขาก็มีปัญญา แต่ปัญญาของเขาก็จะไปในเรื่องของ ความเห็นแก่ตัว เพื่อเอาตัวรอด เพื่อให้ตัวเองมีความสุข มันก็อยู่ในเรื่องของอวิชชา เพราะใจยังไม่รู้ธรรม ย่อมคิดปรุงแต่งไปในทาง เข้าข้างตัวเอง ซึ่งตรงกันข้ามกับพระอริยบุคคล ที่ท่าน ทวนกระแสอาสวะกิเลสที่นอนเนื่องอยู่เนืองๆ เวลาที่ ปัญญามิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้น ท่านก็รู้เท่าทัน ท่านก็มีหน้าที่ถอดถอน คือไม่ตามมันไป นี้เรียกว่า ปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำ ย่อมไม่ตกเป็นเหยื่อของชาวประมงฉันใด ชาวประมงเปรียบเหมือนกับเจ้าหนี้หรือกรรมเก่า ที่พยายามบีบคั้นเราให้ไหลลงไปสู่กระแสแห่ง อาสวะเก่า เพื่อเราจะได้ ชดใช้ เศษกรรมที่เคยกระทำไว้ เหตุที่เรายังรอด ปลอดภัยมาถึงวันนี้ ก็เพราะกุศลผลบุญ สติสัมปชัญญะ หรืออาจจะได้บุญเก่าที่กระทำไว้มากพอ ยังตามหล่อเลี้ยง ทำให้เรานั้นยังอยู่ดีและมีสุข ถึงจะทุกข์ หลายๆคนบอกว่าทุกข์ แต่ถ้าเทียบกับทุกข์ของสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก ก็ยังไม่เท่า มันแค่ทุกข์เศษเสี้ยวธุลี เพราะพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้แล้วว่า มนุษย์นั้นมีบุญมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็กุศลน้อยกว่าชาวเทวดา เพราะเหตุแห่งว่า จิตของมนุษย์นั้นยังฟุ้งซ่าน ยังชอบไหลไปตาม สัญญาเก่า อาสวะกิเลสเก่าๆ มันก็เลยยังทำให้ เห็นทุกข์กับความไม่ได้ดั่งใจ ลองพิจารณานะคะว่าถ้าไม่เข้าข้างตัวเองนะ ที่ทุกข์เนี่ย ทุกข์เพราะอะไร